เรื่องต่อไปที่จะคุยก็คือเรื่องของสัดส่วนนะครับ จริงๆมันคือเรื่องเดียวกันอ่ะอัตราส่วนสัดส่วน เอ่อร้อยละเนี่ยมันคือเรื่องเดียวกันเพียงแต่ว่าอธิบายกันคนละรูปแบบ โอเคไหม อธิบายกันคนละรูปแบบอ่ะเรามาดู หนึ่งจุดสี่ เรื่องของสัดส่วนคืออะไร ประโยคที่แสดงการเท่ากันของอัตราส่วนสองอัตราส่วนใดๆนะครับเราเรียกว่าสัดส่วน จงหาค่าของ a จากสัดส่วนนี้ครับ a ต่อห้าสิบสี่เท่ากับห้าต่อหกฮะ เวลาที่เราเจอสัดส่วนอย่างเงี้ย เราเขียนให้มันง่ายไปกว่านี้คือไอ้คำว่าต่อคือการหารก็ได้ ซึ่งก่อนหน้านี้เราเคยทำแล้วถูกป่ะ นะ เราก็ทำให้เป็นการหารเลยก็คือ a ส่วนห้าสิบสี่เท่ากับห้าส่วนหกครับ อยากจะรู้ว่า a คือเลขอะไรใช่ไหมก็แก้สมการห้าสิบสี่มันหารอยู่ย้ายไปกลายเป็นคูณ แล้วก็หกตัดห้าสิบสี่แล้วก็คูณห้าตอบสี่สิบห้าครับ จบปะ a เท่ากับสี่สิบห้าเนี่ยคิดอย่างเงี้ย เพราะนั้นสรุปละสัดส่วนคืออะไร สัดส่วนคืออัตราส่วนที่มัน เท่ากัน ถูกไหมครับ สัดส่วนคืออัตราส่วนที่มันเท่ากัน เป็นสมการแสดงความเท่ากันของอัตราส่วนสองอัตราส่วนใดๆเราเรียกสิ่งนี้ว่า สัดส่วน นะฮะแค่นั้นเองไม่มีอะไรเลย เพราะนั้นไปดูต่อตัวอย่าง ตัวอย่างที่แปดบอกว่า สี่เหลี่ยมผืนผ้ารูปหนึ่งเนี่ยมีอัตราส่วนกว้างต่อยาว ก็คือสองต่อห้านะฮะกว้างต่อยาวคือสองต่อห้า ถ้าสี่เหลี่ยมผืนผ้ารูปนี้มีความยาวเท่ากับสิบห้าเซน จงหาพื้นที่ของสี่เหลี่ยมผืนผ้า เอาล่ะ เขาให้อัตราส่วนมา แล้วขอให้ความยาวมาเพราะนั้นถ้าเราเขียน เป็นรูปนี้ x ต่อสิบห้าเท่ากับสองต่อห้า หรือเราเขียนได้ว่า x ส่วนสิบห้าเท่ากับสองส่วนห้า x ก็เลยเท่ากับย้ายข้างไปเลขหก พอ x เท่ากับเลขหกปุ๊บ น้องก็วาด เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าถูกป่ะ เวลาทำโจทย์อะไรพวกนี้แนะนำว่าให้วาดรูปนะครับวาดสี่เหลี่ยมผืนผ้าความยาวคือสิบห้าเซนโจทย์บอกแล้ว ความกว้างคือเมื่อกี้เราเพิ่งคำนวณได้คือหก โอเคไหม เราเพิ่งคำนวณได้คือหกนะฮะ ดังนั้นแล้วเนี่ย พื้นที่ของสี่เหลี่ยมรูปนี้ก็คือหกคูณสิบห้า ข้างล่างสุดเลยเท่ากับ เก้าสิบตารางเซน จบไหม โอเคไหม เห็นไหม นะฮะ หกคูณสิบห้า เท่ากับเก้าสิบตารางเซน เรียบร้อย นะครับ เนี่ยคืออัตราส่วนทวนอีกทีนึงอัตราส่วนก็คือสัดส่วนพูดผิดนี่คือนี่เขาเรียกว่าสัดส่วนสัดส่วนคืออัตราส่วนที่มันเท่ากันเอาอัตราส่วนสองอันน่ะจับเท่ากัน แล้วมันจะมีสมการแล้วก็แก้สมการอะไรเงี้ยย้ายข้างจากหารกลายเป็นคูณอะไรเงี้ย นะฮะ โอเค ไม่มีอะไร มันคือเรื่องเดิมเพียงแต่ว่าพูดกันคนละมุมแค่นั้นเองนะฮะไปต่อ